วันนี้เราก็จะมาสวัสดีนะวันนี้เราก็จะมาเก็บพัสดุจาก ป้าปกติวัฒวงศ์นะอ่ะดู อยู่แถวหนองบอนตรงนี้เองตรงบางนานี่แหละ เราจะมาตัดกล่องกันเลย นี้เราตัดไปแล้วนะอันนี้ ตัดอีก ไม่ต้องตัดละ แล้วเราก็จะตัดตรงนี้ในกล่อง ว่าเราสั่งสกุชชี่อะไร บ้าง มันตัดยากมากเลย เออของแถมนี้อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปังก้อน ปังก้อนนี่ สโล หอมแล้วก็ แล้วก็แพนด้าบันกลาง ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ปังก้อนดีป่ะ แล้วก็มีหน้าแลบลิ้นกับหน้าไม่มีลิ้นนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นของแถมอีกแล้ว พวงกุญแจ บ๊ายบาย